นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงแม้ว่าอิหม่ามชาฟีอีจะบอกว่าการละหมาดญะมาอะห์เป็นฟัรดุลกิฟายะห์แต่ว่าท่านอิหม่ามชาฟีอีเองไม่เคยละทิ้งการละหมาดญะมาอะห์ พี่น้องครับ เราต้องแสดง เราต้อง รู้สึกภูมิใจที่เรามีนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไอดอลของเราเป็นแบบอย่าง เป็นอุสวะตุนฮัสนะห์ในทุกด้านของชีวิต เพราะฉะนั้นผมอยากฝากผมเองและก็พี่น้องที่มีเกียรติในวันนี้ทุกท่านว่า จง ศึกษา จงปฏิบัติตาม จงรักในแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้และเป็นแบบอย่างไว้เพื่อเรา ทั้งหลายนี้จะได้พบกับท่านนบีเพราะเรารักท่านอัลมารอูมะอามันอะฮับบะ ชายคนหนึ่งจากท่านจะได้อยู่พร้อมกับคนที่เขารักเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าเรารักท่านนบีก็คือการปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้อง นี่คือความเมตตาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มอบไว้ให้กับประชาชาติของท่าน ไม่เพียงแต่บรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับที่ได้รับความเมตตาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ความเมตตาของท่านนบีนั้นแผ่กระจายไปถึง บรรดาสัตว์ทั้งหลายหรือแม้กระทั่งผู้ปฏิเสธศรัทธาถ้าพี่น้องยังจำเหตุการณ์ได้เหตุการณ์ฟัตุลมักกะห์การพิชิตมหานครมักกะห์หลังจากที่ท่านนบีต้องอพยพตัวเองไปยังมะดีนะห์และกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยการเปิดนครมักกะห์ โดยไม่มีการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นมุชริกีนยอมศิโรราบแต่โดยดีซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ท่านจำผู้ชายคนนั้นได้ไหม คนที่เคยจะฆ่าท่านนบีบอกว่าจำได้ ท่านจำผู้ชายคนนู้นได้ไหม คนที่เคยทำร้ายร่างกายและฆ่าพี่น้องของเรานบีบอกว่าฉันจำได้ ตอนนั้นนี่มันมุชริกีนมักกะฮ์นี่ เขาสั่น เข่าสั่นหมดแล้ว เข่าสั่นหมดแล้วครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าท่านนบีบอกว่าวันนี้ฉันจะมาลงโทษพวกท่านด้วยโทษประหารชีวิตท่านนบีก็ย่อมทำได้แต่ท่านนบีเดินไป ที่สูงนิดหนึ่งและท่านนบีก็บอกว่ายาอัยยูฮันนาส อินนา เราะห์มะตุนมุฮดานบีบอกว่าฉันเนี่ยคือเราะห์มะตที่ถูกประทานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ได้ประทานเราะห์มะตผ่านฉัน และนบีก็บอกว่าอิซฮาบู วะอันตุมุลคุลาตาจงไปเถิดวันนี้เจ้าได้รับอิสรภาพแล้วอัลลอฮฺอักบัรนี่คือเราะห์มะตที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้แก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาวะมาเราะห์มะติน มินัลลอฮิลินตะละฮุม วะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุมด้วยกับเราะห์มัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้มุฮัมมัดนั้นได้เป็นผู้อ่อนโยนต่อบรรดาประชาชาติของเขา พี่น้องครับวันนี้เราได้รับทราบประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วได้รับทราบถึงเหตุผลของความสำเร็จของท่านนบีที่มีต่อประชาชาติของเขาด้วยความเมตตาที่มีกับประชาชาติของเขา จะถามคำถามอาจารย์มัสลันนะครับว่า ภารกิจของมวลมหาประชาชาติ ที่พึงมีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอเชิญครับ
Alhamdulillah. Tugas kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah ikuti jejak langkahnya dan jangan derhaka kepadanya supaya kita bersama-sama mengikutinya memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. นะครับภารกิจของเรา ก็คือคล้อยตาม ทำตามแบบอย่างของท่าน แล้วก็ไม่ฝ่าฝืนคำสอนของท่าน เพื่อที่เราจะไปเปิดประตูสวรรค์พร้อมๆกับท่าน Ini adalah tugas kita. Sebab เป็นบุคคลที่ <clears throat> มีประวัติ ที่ได้รับการถูกจารึกมากที่สุด ของผู้นำโลก ไม่มีหรอกครับผู้นำคนไหนที่จะถูกเขียนบันทึกมาอย่างละเอียดตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำไป นะครับอยู่ในท้อง2 เดือนอะไรเกิดขึ้น4 เดือนอะไรเกิดขึ้น6 เดือนอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่เกิดแล้วใน1 ปีอะไรเกิดขึ้น2 ปีอะไรเกิดขึ้นก่อนฮิจเราะห์ ปีที่1ปีที่2เสมือนกับว่าเราไปอ่านประวัติรายวันของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยทีเดียว ไม่มีผู้นำคนไหนแม้กระทั่งปัจจุบัน นะครับไม่มีผู้นำคนไหนที่มีการเขียนมีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลในต่างๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงอนุญาตให้กับมนุษย์ นอกเหนือไปจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีการรวบรวมชีวประวัติของเขา ที่ละเอียดมากที่สุด ยิ่งไปกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกแล้วดังนั้น มีผู้นักเขียนคนหนึ่งก็บอกว่านบีมุฮัมมัดคนคนนี้นี่เป็นผู้นำคนเดียวที่เกิดมาท่ามกลางแสงสว่างนบีสวยอะไรอะไรgelap belaka saya tak temu pemimpin-pemimpin lain. Pemimpin terutamanya ผู้นำทางศาสนา มืดไม่รู้ว่าลูกเต้าเหล่าใครมาจากเผ่าอะไรไม่รู้ แต่นบีมุฮัมมัดบรรพบุรุษสถานที่บุคคลที่ท่านไปเกี่ยวข้องเนี่ยทุกอย่างนี่มีตัวตนทั้งสิ้น นั้นเราต้องปฏิบัติตาม ไม่มีอะไรอีกแล้ว Kita tidak ada tugas ke apa. นี่คือโมเดล นี่คือแบบอย่าง แบบอย่างของเรานี่ไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ดารา ไม่ใช่ดาราฟุตบอลไม่ใช่ดารา นักร้องไม่ใช่เกาหลีไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่งานกาชาดไม่ใช่ดาราที่มาจากกรุงเทพไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น Tapi kita adalah contoh pemimpin kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ท่ามกลางสังคมที่ฟอนเฟะ ลูกสาวใจแตกลูกชาย เมาอะไรก็แล้วแต่ เยอะแยะ นะ พอเดียวครอบครัวแตกสลาย พ่อ Mabuk apa tahu เมานก นะคนแม่เมาสัมมนาประชุมโน่นนี่เยอะแยะไปหมด ถามว่าเราจะเอาอะไรเป็นต้นแบบ เราจะเอาอะไรเป็นต้นแบบ ผมขอ พูด ผมพยายามที่จะระบาย เมื่อเช้า แล้วก็อัดอั้นตันใจมาแล้วก็พยายามที่จะแบ่งเบาความอัดอั้นตันใจของผมด้วยให้กับพี่น้องของผมที่มาจากนราธิวาส ซึ่งเป็นจังหวัดของผม บ้านเกิด ที่สุไหงปดีนราธิวาสเช่นเดียวกันแต่ว่า ผมไปเจอตอนเช้านี่ผมไม่สบายใจ ผมเดินผม ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในเมืองนราธิวาส ซื้ออะไรเสร็จก็จะมาจ่ายที่เคาน์เตอร์ ปรากฏว่าน้องผู้หญิง ก็ทำซุบซิบทำจะหัวเราะ ผมก็ถามเขาว่าหัวเราะเรื่องอะไร นึกว่า หัวเราะกับผมนะครับไม่ใช่ บังเอิญว่าข้างนอกนี่มีเด็กๆอายุประมาณ7 ถึง 13 ขวบมีจักรยานปั่นอยู่ประมาณ10 คน น้องผู้หญิงคนนี้บอกว่า เด็กผู้ชาย 2-3 คนนี้มาขอซื้อถุงยางอนามัย Beli ถุงยางdah anak kita lah ni. Saya bertujuan ไม่ใช่ประจานคนนราธิวาส แต่ว่าฉัน apa dia ผมกำลังจะบอกว่านี่คือผลสะท้อน ของสังคมเราทั้งประเทศ อุมมะอิสลาม Masyarakat Islam, keluarga Islam telah hilang jati diri, ไม่มีอีกแล้วซึ่งภูมิคุ้ม เพื่อที่จะไปต้าน สิ่งร้ายๆต่างๆเข้ามาในชีวิต Kita terima habis dah. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็มีอะไรนะสร้างวีรกรรมเหยียบลูกที่อยู่ในอ้อมกอดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว Mati dah pak kita ni. Kita boleh buat sejarah, kita bangga tak bangga kita tak tahu. Tapi di wilayah ini, wilayah Narathiwat, เราเคยสร้างวีรกรรมเหยียบลูกน้อยเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นชาฮีดหรือเปล่านะฮะลูกเนี่ยอาจจะไม่มีบาปอะไร แต่คุณพ่อคุณแม่ Jijak buku gapo. Kalau di Syria, ถ้าว่าที่ซีเรียนี่ลูกนี่กำลังมีอะไรนะครับ เหลือแต่กระดูก เหลือแต่อะไรนะครับ ผิวหนังนะครับ เสียชีวิตเพราะถูกทรมานนะครับ จากกองทัพ แต่บ้านเรานี่kena jijak kerana kita berebut nak tengok darah. อันนี้มันต่างกันนะครับ มันต่างกัน Sebab itu หน้าที่ของเราณขณะนี้ทุกคนเป็นภารกิจของทุกคนที่เราจำเป็นที่จะต้องนำผู้นำคนนี้ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการอ่านชีวประวัติอย่างเดียว ทั้งๆที่ว่าไม่รู้เรื่อง เราเป็นสังคมที่อ่านประวัตินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุด ถี่ที่สุดในโลก แต่เราเป็นประชาชาติที่ไม่รู้เรื่องประวัตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน Kita baca, kita dengar, tapi kita tak reti, kita tak dengar, kita tak faham apa yang kita baca. อ่านอะไร เราไปยกย่องนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปแบบที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยใช้ บรรดาซอฮาบะห์ไม่เคยปฏิบัติตาม แต่เราไปกำลังไปเอาวิถีของกลุ่มอื่นที่ไปยกย่องที่ไปบูชานะครับ ซึ่งไม่ใช่บูชานบีมุฮัมมัดอย่างเดียว พวกเขาไปบูชาฮัสซัน พวกเขาไปบูชาฮุเซน พวกเขามีเมาลิดอะไรอีกเยอะแยะ เมาลิดอาลี เมาลิดฮัสซัน เมาลิดฮุเซน แต่เราเพียงแค่เอาเมาลิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุดท้ายเราได้รับอะไร อันนี้เป็นคำถามที่อยากจะถามว่า sejarah orang kita ni daripada tadika lagi kita duduk belajar sejarah Nabi, daripada sampai ke tua kita duduk dengar sejarah Nabi, apakah inti, isi, เนื้อหาที่แท้จริงที่เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้มาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือภารกิจเร่งด่วนเป็นภาระวาระแห่งชาติ วาระแห่งอุมมะห์ที่เราจะต้องเรียนรู้ประวัติของคนบุคคลผู้นี้ หลังจากที่โลกทั้งโลกนี่มีประสบการณ์และก็เคยใช้ผู้นำโมเดลทุกโมเดล ทฤษฎีทุกทฤษฎีผู้นำทุกผู้นำแต่ท้ายที่สุดแล้วผู้นำเหล่านั้นทฤษฎีเหล่านั้นรังแต่ที่จะหาที่จะพาคนอื่นเข้าไปในหลุมนรกมาสักอะไรนะ Tapi kita ada pemimpin yang baik, pemimpin yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diutuskan oleh Allah supaya menjadi contoh tauladan yang baik kepada umat manusia. Wallahu a'lam.
ครับพี่น้องครับด้วยเวลาอันจำกัดนี้นะครับผมจะใคร่ขออนุญาตให้ดร.อานิสนะครับทิ้งท้ายไว้สำหรับภารกิจของมวลมหาประชาชาติของท่านนบีครับ
ช่วงที่3ในช่วงสุดท้าย อยากจะขอ เชิญชวนพี่น้อง ขอเรียกร้องนะผู้ศรัทธา ที่ รู้สึกตัวเองและก็อ้างตัวเองว่าเป็นผู้ที่ศรัทธา กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ ถ้าหากว่าเราศรัทธาในอัลลอฮ์ เราจะยืนยันว่าเราอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ได้อย่างเต็มปากแล้วเนี่ย แน่แท้การกระทำต้องมาแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ แต่ท่านนบีเป็นแบบอย่างในทุกด้านว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอาซีมท่านมีอัคลากมีแนวทางดำเนินชีวิตที่ประเสริฐยิ่ง กานะคุลุกุฮุลกุรอานนบีเป็นอัลกุรอานที่เดินได้นบีเป็นพระเอกที่ฉายบทบาทของอัลกุรอานุลกะรีม เพราะฉะนั้นพี่น้องใครที่เป็นผู้นำเขาสามารถที่จะดูแบบอย่างท่านนบีในฐานะเป็นประมุขของรัฐอิสลาม ใครที่เป็นสามีเขาสามารถดูแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะสามีใครที่เป็นอิหม่ามและอิหม่ามมัสยิดอิหม่ามละหมาดเขาสามารถที่จะดูแบบอย่างของท่านนบีในฐานะอิหม่ามใครที่เป็นกอฎีเป็นผู้พิพากษาเขาสามารถนำแนวทางการตัดสินของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นแบบอย่างที่ครบวงจร เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบยิ่งเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือต้องศึกษา หน้าที่ของเราคือต้องทำความเข้าใจหน้าที่ของเราก็คือต้องทุ่มเทเวลาเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ เวลาที่เรารู้สึกว่าว่างไม่รู้วันนี้เบื่อจังไม่รู้จะทำอะไรเป็นคำที่บ่อยครั้งที่ได้ยินจากคำพูดของพี่น้องมุสลิมทั้งที่ถ้าเขาเข้าใจว่าท่านนบีนั้นเป็นอย่างไรท่านนบีใช้ชีวิตอย่างไรเขาคงจะไม่มีคำว่าเวลาว่างในชีวิตประจำวันของเขาเพราะฉะนั้นขอฝากในช่วงท้ายครับพี่น้องมุสลิมีนมุสลิมาตและก็ตัวผมเองและคนที่พูดเนี่ยอยากจะให้เรานั้นเอานบีเป็นหลัก ให้เอาท่านนบีเป็นแบบอย่างในช่วงปิดเทอมนี้วางโปรแกรม แต่เด็กเราลูกเราเนี่ยสองเดือนปิดเทอมเนี่ยทำยังไงครับ ทำยังไงจะให้เขาเนี่ยรู้จักท่านนบีนะอัลกุรอานเนี่ยที่ท่านนบีเนี่ยจำแน่30 ยุซเนี่ยเราพอที่จะใส่โปรแกรมดีๆเหล่านี้ได้ไหมนะตั้งแน่สัก2 ยุซว่ากันนะลูกคนไหนนะลูกสาวลูกชายก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าท่องอัลกุรอานได้2 ยุซปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมีเดี๋ยวแม่จะมีรางวัลให้ก็แล้วแต่นั่นเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นการปลูกฝังให้ลูกของเรานั้นอยู่ในแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ก่อนอื่นเราจะบอกลูกตัวเองต้องเป็นแบบอย่าง แต่ผู้ที่เป็นบิดา ผู้ที่เป็นมารดาก็ต้องดูภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาเขาเหล่านี้แหละเป็นแบบอย่างอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์แน่จากการเรียนรู้จากการศึกษาจากการปฏิบัติแน่และก็อบรมสั่งสอนลูกๆเราก็จะเป็นสังคมที่ ปฏิบัติตามแนวทางท่านนบีเป็นสังคมที่คู่ควรแก่ชะฟาอะห์การช่วยเหลือของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันที่ไม่มีใครจะมาปกป้องเราในวันที่พี่น้องหนีห่างจากญาติของเขาในวันที่พ่อไม่สามารถที่จะปกป้องลูกได้ในวันที่สามีไม่อยากพบหน้าภรรยายะอุมยะฟิรุลมะอุมินอะคีวะอุมมิฮิวะอบีฮิวะซอฮิบะติฮิวะบะนีทั้งหมดนั้นหนีห่างแต่ท่านนบีว่าฉันจะเป็นคนคอยปกป้องท่านฉันจะเป็นคนให้ชะฟาอะห์แก่ท่านทั้งหลายฉันจะรอพวกท่านทั้งหลายอยู่ณที่เครื่องมีซานเครื่องชั่วชั่งความดีความชั่วของท่านฉันจะไม่ขอเข้าสวรรค์คนเดียว ฉันจะไม่ขอทิ้งพวกท่านต้อง ลำบาก ต้องเผชิญหน้ากับการสอบสวนของอัลลอฮ์ แต่ฉันจะขอร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านฉันจะชะฟาอะห์ให้ตราบใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาอนุญาตให้ฉันวะลายัชฟะอูนะอิลลาลิมันอิรตฎอขออัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้เรานั้นได้เปิดทางนำให้เรารู้สึกรักในตัวท่านนบีรักในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ขออัลลอฮ์ทรงให้เรามีสิทธิ์ได้รับชะฟาอะห์จากท่านนบีด้วยอามีนยาร็อบบัลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลซีบินิอ์มะติฮิตัติมมุศศอลิฮัตพี่น้องครับเราได้บทสรุป ของภารกิจหลักที่มวลมหาประชาชาติพึงมีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือหนึ่ง คือมอบความรักให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มหาบุรุษผู้นี้ คือบุคคลที่เราจะต้องรักมากกว่าเรารักพ่อของเราซะด้วยซ้ำไป มหาบุรุษผู้นี้คือบุคคลที่เราจะต้องรักมากกว่าแม่ของเราซะด้วยซ้ำไป มหาบุรุษผู้นี้คือบุคคลที่เราจะต้องรักมากกว่าชีวิตของเราซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการรักของท่านนบีการรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นภารกิจแรกของผู้ศรัทธาทั้งหลาย และภารกิจที่สองก็คืออิตติบะคือการปฏิบัติตาม แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบบุกุมุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมนุษย์มีอยู่3ประเภทประเภทที่1คือรักนบีแต่ไม่ตามนบี ยกตัวอย่างเช่นอบูตอลิบลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักนบีมากถึงขนาดประกาศว่าห้ามใครมาทำลายห้ามใครมาทำร้ายบุคคลนี้ ปกป้องนบีด้วยชีวิตของตัวเองแต่ถ้าถามว่าตามนบีไหมไม่ได้ตามนบีเสียใจมากกับลุงของท่านที่ไม่ได้ตามท่านถึงขนาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องลงอายะห์อัลกุรอานว่าอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินอัลลอฮะยะฮดีมันยะชา แท้จริงเจ้าโอ้มุฮัมมัดเจ้าไม่สามารถที่จะให้ฮิดายัตกับบุคคลที่เจ้ารักได้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ฮิดายัตแต่แด่บุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ นี่คือคนที่รักนบีแต่ไม่ตามนบีบุคคลประเภทที่สองคือบุคคลที่ ไม่รักนบีแต่ตามนบี พี่น้องอาจจะสงสัยว่ามีด้วยเหรอคนที่ไม่รักนบีแต่ไม่ตามนบีมีครับพี่น้องยกตัวอย่างเช่นอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัย หัวหน้ามุนาฟิก ยืนละหมาดตามหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แถวแรกของการละหมาด ละหมาดเสร็จก็ไปนั่งนินทาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้รักนบีแต่ตามนบี บุคคลที่สามคือบุคคลที่รักนบีและก็ตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังเช่นซอฮาบะห์ของท่านเพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นอบูตอลิบหรือจะเป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยหรือจะเป็นบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับเวลาที่ ให้เราในวันนี้1 ชั่วโมงหมดไปแล้วนะครับพี่น้องผมต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับกับสิ่งที่พูดไปแล้วรู้สึกว่าจะทำให้พี่น้องไม่สบายใจหรือว่าใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปนะครับ ขออนุญาตที่จะขอบคุณญะซากุมุลลอฮุค็อยรัลญะซาวิทยากรทั้งสองท่านนะครับที่มามอบความรู้ให้กับพวกเราและขอขอบคุณ ชุดพิธีกรสวยๆนะครับจากร้านฮาริสนราธิวาสนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของอิสลามนารานะครับก็ขอจบการเสวนาของเราด้วยกับคำกล่าวที่ว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ต้องขอ